สวัสดีครับเด็กๆทุกคนนะครับวันนี้ Kru New มาเสริมวิธีคิดนะครับสำหรับแบบฝึกหัด ที่ 1.12 ของ DLTV นะครับชั้นป.4 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเฉลยจาก DLTV ด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยในส่วนของแบบฝึกหัดที่ 1.12 นั้นนะครับจะเป็นเรื่องของ การลบนั่นเองนะครับ คุณครูก็ค่อนข้างจะมั่นใจนะครับว่าเด็กๆหลายคนนั้นก็เคยผ่านการลบมานะครับแต่ว่านะครับทุกครั้งเนี่ยจะมีการผิดบ่อยๆนะครับเพราะว่าการลบนั้นก็จะมีการยืมนะฮะ หลายๆคนนั้นยืมแล้วก็ลบผิดนะครับ วันนี้นะครับคุณครูก็จะมาหา ให้นักเรียนนั้น เช็คนะครับคำตอบว่าทำถูกต้องหรือไม่นะครับ มาดูกันครับข้อที่1ฮะ 183,647 ลบด้วย 72,358 นะครับ7ครับลบ8ไม่ได้นะยืมนะฮะตัวนี้เหลือ3ตรงนี้เป็น17 17ลบ8นะครับ เป็น9เนาะ ตรงนี้ก็เหลือ3นะครับก็เป็น13 13ลบ5เหลือ8ตรงนี้นะครับโดนยืมไปแล้วเป็น5 5ลบ3เหลือ2นะครับ3ลบ2เหลือ1 8ลบ7เหลือ1นะครับ1ตรงนี้นะครับ ไม่มีนะดังนั้นก็ดึงลงมาได้เลย อันนี้คือตัวอย่างของการ ทำการลบนะครับ สำคัญที่สุดก็คือต้องตั้งหลักให้ตรงกันนะครับถ้าไม่ตรงนะครับ นักเรียนจะทำผิดอย่างแน่นอนและอีกอย่างหนึ่งนะครับการลบจะไม่เหมือนการบวก ที่ จะสลับที่กันได้ซึ่งการลบสลับที่ไม่ได้ครับ บางคนเอาตัว สลับนะครับระหว่างตัวตั้งกับตัวลบผิดทันทีเลยนะดังนั้นการลบไม่สามารถสลับที่ได้ตัวตั้งคือตัวตั้งและตัวลบคือตัวลบนะครับจะไม่สามารถเอาตัวลบไปไว้ข้างบนนะครับแล้วเอาตัวตั้งมาไว้ด้านล่างเนี่ยผิดทันทีดังนั้นฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ ข้อที่2ตอบ 161,816 ข้อที่3นะครับตอบ 438,799 ข้อที่4ครับตอบ 76,431 ส่วนข้อที่2ใหญ่นั้นให้นักเรียนแสดงวิธีทำนะครับ เริ่มต้นจากข้อ5เนาะ มาลบกัน ตอบ 86,712 ข้อที่6ครับตอบ 1,050,825 ข้อที่7ตอบ 1,008,891 ข้อที่8ตอบ 55,641,262 นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเสริมวิธีคิดนะครับในเฉลยแบบฝึกหัดที่ 1.12 ก็อยากจะให้เด็กๆนั้นฝึกทำกันบ่อยๆนะครับเพื่อความชำนาญ ก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็ กดติดตามเพื่อชมคลิปต่อไปได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ